สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมนะครับ ลูกกะลาตาเดียวนะครับนี่ครับ ของทางร้านนะครับล็อตนี้มาอีกสี่สิบลูกนะครับผมครับ สั่งมานะครับเพื่อมารองรับงานแกะให้สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผม เป็นกะลาตาเดียวทุกลูกนะครับดูนะครับ ตัวนี้เขาจะเรียกตานะครับหนึ่งตา ตัวนี้หนึ่งปากมี คือเลยเป็นตาเดียวนะครับ ดูนะครับ ลักษณะดูกะลาตาเดียวดูง่ายๆนะครับ สดๆเลยนะครับ ยังมีเนื้อติดนะครับ นี่นะครับผม ไม่มีการแต่งเติมใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่นะครับผม แท้คือแท้ครับผม ตัวนี้เกือบจะไม่มีตาแล้วนะครับนี่ครับผม นี่นะครับ ตาสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ รูปลูกก็สวยครับผม สองลังนะครับ สี่สิบกว่าลูกนะครับ พร้อมทำงานให้ทุกท่านนะครับ ท่านใดสนใจงานแกะกะลาก็ โทรมาได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สาม เจ็ด แปด หนึ่ง หก หรือทาง ID ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สาม เจ็ด แปด หนึ่ง หก หรือทางเพจ Facebook นะครับพิมพ์ว่าร้านสยามพุทธานะครับ ก็จะพบนะครับ เป็นกะลาตาเดียวแท้แน่นอนครับ ทางร้านทางร้านเราใช้แต่กะลาตาเดียวนะครับ ไม่ใช้กะลาอื่นนะครับผม ครับสอบถามติดต่อกันเข้ามาได้ครับ สวัสดีครับผม